ยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยังสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติตุนะ
โอ
ตังสุมัง
มพุทโธสัพพัญญุตยาโน ธัมโมโรกุตโรวะโร สังโฆมะกระอระโท จะอิเจตังรัตนตยัง เอตัสสาอานุภาเวนะสัพพะอันตรายา สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ สัพโต วันนิโหตุสัพพทานโมการะสเตเชนวิธิมหิว
ยันโต โพธิยามูเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง
นี้นะครับจะขออธิบายเกี่ยวกับมวลสารที่นำมาใส่ในองค์พระพิราพนะครับรุ่นนี้นะครับโบราณเขาจะนำมาตั้งเป็นก้อนซาลาเปาก้อนซาลาเปานี้จะเปรียบเสมือนว่าเป็นมวลสารที่เหลือนำมาใส่แล้วจะเหลือกินเหลือใช้นะครับพระครูสิริพงษ์นี้เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่เขาเรียกว่ามีสื่อกับยาบารมีพระพิราพได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นอิฐ นะครับอิฐที่ผสมปูนช่วงปรียอดพระธาตุขิงแกง ยอดพระธาตุขิงแกงนี่เป็นพระธาตุที่แม้แต่ครูบาศรีวิชัยนะครับท่านก็เป็นไปนำญาติโยมไปบูรณะ อยู่ที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยาเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพะเยา นะครับที่สำคัญก็คือมีท้าวเวสสุวรรณซึ่งปั้นเป็นอย่างโบราณอยู่รอบพระธาตุหินแกงนะครับผมก็ได้มาผมนี่ก็คือได้มาจากคุณท่านธนอัตนะครับท่านก็ให้นำมาใส่เป็นผงสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีซึ่งมันรวมผงเก่าๆนะครับของวัดบางขุนพรหมวัดอินทร์นะครับ ไม้พยุงอันนี้นะครับ เหลือจากการสร้างมีดรุ่น มีดลูกผาผงพิทักษ์ของพระเดชพระคุณพระครูวิลาสกาญจนธรรมหรือหลวงพ่อเล็กวัดท่าพิธีล่าสุดก็คือพระโบสถ วัดปริวาสโดยหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสจัดพิธีพุทธาภิเษกก็มีการปั้นยาจินดามณีนะครับในพระอุโบสถนี้ก็จะนำมาเป็นส่วนผสมของพระพิราพรุ่นนี้ด้วยมวลสารในประเทศไทยก็ยังหาได้ อันนี้คือผงของ อาจารย์ตีนะครับ อาจารย์นี่คือลายมือของหลวงพ่อตีนะครับผมเรียกว่าหลวงพ่อตีแล้วกันเป็นเป็นรองสังฆราชของประเทศเขมรสมเด็จฮุนเซนนะครับนับถือมากเป็นที่ปรึกษาของสมเด็จฮุนเซนเลยหลวงตาตีมอบให้แล้วอธิษฐานให้ด้วย เมสุภาปโตปะตังกุมารสวรรณโมพุทธายวันนังสิโรเมพุทธเทวจันนาราเตพรหมเทวตาชยานารยกจุปัตเวเตจะปรเมสุราปเทมุสมุสเทวะสัพพะมาประสิสังขังประสิทธิมหาประสิทธิประสิทธิด้วยนะโมพุทธายะโมพุทโธเพียง